โคชิฮิคาริ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอัปเดต ข้าวญี่ปุ่นครับ สายพันธุ์โคชิฮิคาริ นาหว่านครับ ซึ่งเป็นการทดลองทำครั้งแรกครับสำหรับข้าวญี่ปุ่นนาหว่านครับ หลังจากหว่านอย่างถี่เลยครับ อาจจะหว่านถี่ไปหน่อยครับ ขึ้นงามแล้วครับ ตอนนี้เนี่ยครับได้สักประมาณ 10 วันได้แล้วครับ ประมาณนั้นผมไม่แน่ใจนะลืมดู แต่ก็ไว้อยู่ครับ ตอนนี้ก็ขึ้นเขียวงามแล้วครับเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวต่อไปก็อีกหน่อยถ้าฝนไม่มาก็คงจะสูบน้ำใส่แล้วก็จะเริ่มลงปุ๋ยครับก็ชุดแรกก็จะเป็นปุ๋ยยูเรียครับ ว่าใส่สัก 3 กิโลก็พอครับ ก็ตามระดับขั้นตอนครับผมเมื่อลงปุ๋ยยูเรียไปสัก 10 วัน 15 วันก็เริ่มใส่สูตรเสมอครับเนี่ยครับ ก็คอยดูต่อไปครับ ติดตามคอยติดตามตอนต่อไปครับไปดูผลผลิตว่าจะได้ดีแค่ไหนครับ จะได้เปรียบเทียบกับนาดำอีกทีหนึ่งเนาะอันนี้เป็นการทดลองครั้งแรกครับสำหรับท่านที่ยังสนใจอยากได้พันธุ์ข้าวญี่ปุ่นสายนี้ก็ยังมีแบ่งปันอยู่นะครับ ทักเข้ามาได้ครับ เป็นข้าวอายุสั้นครับทำได้ทั้งนาปีนาปรังครับ โอเคขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ